โซดา มากินมะ
มะนาวเปรี้ยวเปรี้ยวจนเพลีย
มะนาวเลย
มีเรื่องเหรอแม่
มะนาวเปรี้ยว
มะนาวยั่วๆจ้า
มะนาวยืดๆจ้า
กินเพื่ออะไร
มีวิตามิน บำรุง
มาให้เลือดไหลจากฟันจากเหงือก
เจ็บคอ
ใช่
การเจ็บคอ
โซดา
นี่ ตัวน้อยก็กิน
มาเลย
มาชิมนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวลองกินสิ ที่ใส่น้ำตาลแล้ว อ่ะกินเดี๋ยว
อ่า
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ใช้ได้ไหม
กินอีกเร็ว
เอ็มเอก
มันจะได้หายเจ็บคอได้หาย ไอไง
แซ่บแซ่บ
แสดงว่าแซ่บ
เจ็บ
เป็นไง
นี่ครับกินหมดไปสามตอน รู้สึกไหล
ไหนลองทำท่าแซ่บดูดิ
ไปใส่ใส่ขยะ
นี่ ท่าแซ่บ
ต้องกินให้อร่อยนะมะนาวเนี่ย
กินอย่างนี้ท่าแซ่บ
ถ้ากินไม่อร่อย
มันแซ่บเหมือนมันเหม็นขี้วะ
นี่จ้ะมะนาวยั่ว
โอ้ยดำเลย
ๆน้
ดูหน้าดูหน้า อร่อยดีจะตาย เห็นไหม
ไปแล้วค่ะ
ไปไหนคะ
ไป ไปโรงเรียนค่ะ ไปโรงเรียน
ไหนกระเป๋าไปโรงเรียนไหนกันบ้านอ่ะ
ไปยายค่ะ
นี่บ้านอยู่เนี่ย
เป็นไรแซนดี้
เปรี้ยววะ
มันไม่ได้เปรี้ยวอ่ะ มันเปรี้ยวแล้วมันแสบลิ้นอ่ะ มันเหมือน มันแบบยังไงอ่ะ มันแบบ อยู่รู้สึกอยู่ตรงเนี้ย มันรู้สึกแสบๆตรงเนี้ย
วันนี้ได้กัดลิ้นตัวเองปะล่ะ
ไม่ได้กัด แต่กัดที่โรงเรียน ไม่ได้กัดที่บ้าน
เออดี
มันคืออะไร
กัดที่โรงเรียนแต่ไม่ได้กัดที่บ้าน
หนูทำอะไรของหนูเนี่ยฮะ
กลับมาแล้วค่ะ
แล้วคุณครูก็ดุเนี่ยจะเปียกน้ำจนได้แหละตอนเนี้ย จิ้มน้อยๆดิจิ้มน้อยๆนี่ จะได้หาย เป็นหวัดเนี่ยอะ โอ้ย
อ่ะลูกบอลอยู่ใจเย็น
หน้าเป็นเป็ดเลยว่ะ
ลูกบอล
โป่งอยู่ในนั้นให้มันไม่ต้องเข้าไปเอานะ ให้มันอยู่ในนั้นแหละ มืดงู
นาโซดาอ้าปาก
ไม่
อย่าอย่าเดี๋ยวน้อง อ้วก
กระเด็นเข้าตา อ่ะ จิ้มนิดนึง
อ้วก
นี่นี่จิ้ม
ใส่ที่นอนแม่
โซดาโซดา
ไปโรงเรียนต่อ
โซดา
ไปเรียนก่อน
โซดา โซดา มากินข้าวเช้าก่อนเนี่ย จิ้มจิ้มน้ำตาลน้ำตาล
ไม่เป็นไร
น้ำตาล
เปรี้ยว
อ่ะ หอบหนังสือแบบนี้ หอบแบบนี้ อ่ะ bye bye ก่อนไปโรงเรียนสวัสดีก่อนเปล่า
สวัสดีก่อน
อ่า bye bye ใครไปส่งใครไปส่ง
บ๊ายบาย
หนูไปเอง
อ๋อ หนูไปเอง
เก่งเก่งคนเก่งไปเอง ไหน เรียนเรียนอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
เดินตรงนี้ ไหนคุณครูอ่ะ
ครูครู
อ่ะ
อ่านักเรียนหยิบภาษาไทยขึ้นมา ไม่งั้นโดนตีนะ <laughs> มันคือ
อะไรก็ตีอะไรก็ตีครูอะไรวะ
ย่างกรอบ
นั่งลง
นั่งก่อน
เราจะมาขัดไทยกัน
ทางนี้ เนาะ
นี่คือแบบฝึกหัดภาษาไทยกอไก่
ไปตัวไก่ตัวไข่
กอไก่
กอไก่ อันนี้ตัว
เรียนเลย
ตัวเขื่อน
ขอค่ะ ขอไข่
อาฟวน
กอไก่ขอไข่
อาฟวน
ทอฟันอะไรเอาไม้ก็ไก่ไม้
เถียงครูนะเถียงครู
แอบ
แอบ
เอาก็ไก่ก่อนก็เอ้ยก็ไก
ก็เอ้ยกอไก่
่ ขอไข่
ขอไข่อยู่ในลาวข้าว
โดย
เรานอนอะไรโรงเรียนอะไรจะมานอน
ขวดของเรา ตอจานใช้ดี
ยังไม่เที่ยงเลย
ชอบชิงตีนะ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วไม่ถึงเที่ยงเลยทีเดียว
มันเป็นผ้าปูที่นอน ปูก่อนนี่หมอนผ้า
ผ้าห่มอยู่นี่นี่
ผ้าห่มไป
มามามาเดี๋ยวพี่ปูผ้าห่ม ตุ้ม
โซดาหาย
สดาหายแล้ว
ร้องไห้
เอ๊ะสดาหายไปไหนอ่ะ
ตาเอ๋
ตา อ่ะนี่ตุ๊กตาหนู ตุ๊กตาฟังพูดได้ด้วยนะ
เอฟเฟกต์
นี่ กดกดตรงท้องมันจะพูดได้ มาน้อย นี่ แปลงร่างได้หลายค่าเลยนะ แกะ แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่หางห้อยได้
อะไร ไป
นี่
มันมา
คิวเลยครับ
เปิดเปิดสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้มีเสียงได้
เนี่ยโยนอะไรไป
เดี๋ยวเว้ย
รีวิวตุ๊กตานะครับ
เตียงกาสาบตลบ
ตุ๊กตาได้มาจากไหนอะ
ตุ๊กตาได้มาจา
ยิงงานวัด
ก ยิงงานวัด
ยิงอะไร
ยิง
ยิง
ปลาลูกโป่ง หนึ่งลูกได้ตัวนี้
ไม่ใช่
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 โยโยนลูกแก้ว
ตัวนี้กิ้งลูกแก้ว
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ปลาโป่ง กิ้งลูกแก้วหนูได้อีกตัวหนึ่ง กิ้งแรกลูกแก้วหนูได้เพหนูได้แกะ
อันนี้แกะ
เออ
อันนี้หมา อันนี้หมา
นี่ดูแกะ
หมาหมา
มันเป็นแกะเนาะท่านผู้ชม อันนี้คือแกะดู แกะ
อันนี้แกะ
ใช่แกะไหม เออเนาะ
โอ้ยเกือบแตก
แต่แต่มาดูดูนี่ไง
การบ้านอยู่นี่ไง
อันนี้แกะมากกว่า นี่ อันนี้รหัสแกะ
เหรอ
อันนั้นหมาพูดได้ อันนี้แกะ นี่ แกะมีขนปุยปุย ตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ เพราะว่า เราจะเอาไว้ให้คนอื่นเนาะ
เอาไว้ให้ใครอ่ะ
เอาไว้ให้
ให้เด็กแถวบ้าน
ไม่ใช่ ให้ในวันเกิดในงานปีใหม่
เอาไว้จับฉลาก
ในงานวันเด็ก ในการบริจาคของเล่นบริจาคอะไรพวกนี้ แล้วก็จะให้เขาไป
โอ้โห
เด็กดีเด็กดี
จริงๆเด็กดีเด็กดีเด็กดี
เขาเรียกว่าคนสวยใจดีปะเนี่ย
ไม่สวยไม่สวย
โอ้โห ด
ดูดูหน้าดีๆดูหน้าดีๆดูหน้าดีๆนะ
เขาเรียกว่าคนดำใจดีปะเนี่ย
มาแล้ว
คนดำใจดี
มาแล้ว
ำมาดูคนนี้กันนะครับ
เดี๋ยวเราจะว้าไปหาน้องกันนะฮะ ฟิว
เนี่ย
เอ้ย เนี่ย
ทำอะไร ทำอะไร
เอฟเอฟดีกว่า
แอบพี่แชนดิ พี่แชนหาดิ
เอาเอาเอาน้องออกมาจากผ้าปูที่นอน
ไหนนะ
พี่แชนอยู่ไหน พี่แชนอยู่ไหน
อ่ะลุกออกมา
เอ้า
น้องสไลด์นี่
ไหน อ่านท่อง อ่าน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 
เป๋าสัน
อ่านอ่านอ่านดิ อ่านดิ อ่านดิ
ก็เอ้ยกลางคืน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
กลับมาแล้วค่ะ
วันนี้พบกับช่อง
มากเลย
ถามแม่
โซดาซิ่ง ตืด
น้องกลับมาแล้วน้องบอกร้อนมากเลยค่ะ
อาจจะได้กลับมาแล้ว
ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อย
เอา
หิว หิวอะไรเปล่า
หิวไหมหิวไหมหิวไหมจ๊ะ เก่งจังเลยเอามากินเอามากินอาหารว่างอาหารว่าง
อ่ะกินได้เลย อ่ะกินอาหารว่างเรา
มา
มะนาวซื้อจากตลาดสดนะคะเนี่ย
แซ่บๆเมื่อกี้กินไปแล้ว
เปรี้ยวๆเมื่อกี้กินไปแล้วแล้วกลับมากินอีกเป็นอาหารว่าง
ดูหน้าคนฟิน ดูหน้าไอ้ดำฟิน
แล้ว นั่นน่ะ
ดูหน้าคุณแม่กินนะครับ มาเฉยเฉย เฉยเฉย
ต้องการน้ำด่วน
แม่กินเฉยเฉย
ผมจะเต้นเลยอ่ะ
หนูไม่กินหรอก
มาเลย
เปรี้ยว เล่นอะไรนะ เปรี้ยว
เกียดถือกล้องอะบ๊ายบายก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบ๊ายบาย เราจะมาดูน้องเล่นของเล่น รื้อของเล่นของพี่บางเลยแล้ว ใครเนาะ อันนี้หนูแนะนำชื่อสิ อืม ตอนนี้เราจะวาร์ปไปหาแม่ ฝับ มาถึงแม่แล้ว เราจะวาร์ปออกไปข้างนอก มืดตึ๊บเลยข้างนอกนี่ ก็มืดแล้วเนาะ จะวาร์ปกลับไปหาพี่ เราจะวาร์ปกลับมาหาคัน มาหาฉัน
คนดำ
ฉันคือคนดำสองพันสิบแปด และนี่คือคน คนเหลืองสองพันสิบแปด อันนี้คือคนสวยสองพันสิบแปด อันนี้คือคนน่ารักสองพันสิบแปดและคนนี้คือ
คนดำ
หูดังพึ่งหูดัง
<laughs>
หูดังพึ่งสองพันสิบแปดไอ้ตอนนี้สองพันสิบเก้าแล้วนี่หว่า
เออสองพันสิบแปดมาจากไหน
ไม่รู้อะ
หนุ่ม
ดูมะนาวเหลือสามลูก
ไหนหนุ่มอะ
จากสี่ห้าลูก
คุณพ่อเป็นคนทำเอง
ไปดูคุณพ่อสิ
เอาพายุไม่เอา
ไปส่องดูคุณพ่อ
ไปถึงไปไม่ เอาเอาไว้
ส่อง
มันจะตกปะ
นั่น นั่นคือคุณพ่อนะครับ เห็นไหม
น้องจะไปโรงเรียนแล้วนี่ ตกตกเอาลงสิ
คุณพ่อกำลัง
น้องจะไปโรงเรียนแล้วพี่เค
นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ครับ มาดูเด็กไปโรงเรียนดีกว่า โซดาบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีก่อนค่ะ พี่แชร์สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ โซดา โซดา
ป้าป้าป้า
อีดิงเด
บ๊ายบาย
บา ยซาลิงบาย
สวัสดีครับ
บาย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 โซดายังไม่ได้บายบายเลย ไม่เห็น